หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันอารีนาสิงห์ค่ะ อายุ หกสิบแปด ปีค่ะ <laughs> อยู่จังหวัดอุทัยธานี เป็นจิตอาสาที่สวนแปดค่ะ แต่ประจำอยู่ที่บวรสาลีอโศกค่ะ ค่ะ
วันนี้มีเม
เมนูทำน้ำซุปผักค่ะ ที่ซุปผักเราก็จะมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ฟักทอง พร้อมเม็ดนะคะ แล้วก็จะมีมันแครอทฝรั่งอะค่ะ
มันฝรั่งมันฝรั่ง
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะ มีข้าวโพด อันนี้เราก็ล้างให้ปอกแล้วก็เอามาล้างให้สะอาด แล้วเราก็หั่นซอยๆอย่างเงี้ยค่ะ เอามาตั้งน้ำให้พอเดือดแล้วเราก็เอาใส่ลงไปค่ะ ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาใส่หม้อ ก็จะมีข้าวโพดใส่ลงไป ให้เดือด เดือดก็สุกประมาณสัก ไม่ ไม่ถึงยี่สิบนาทีอะค่ะ ก็จะเอาผักที่เราเตรียม ก็ผักที่เตรียมนี่ก็จะมีผักหวานป่าก็ได้ ต้นก้านตรง ตำลึง แล้วก็มีใบคะน้าที่เราไม่ได้ใช้อะ ใบคะน้าหรือว่ากะหล่ำหั่นเรียบร้อย ก็จะเอาไปลวก ลวกก็คือน้ำที่เรา อ่า ที่เราต้มหม้อมันไว้นั่นแหละค่ะ หม้อที่เตรียมไว้นะคะ ก็เอาไปใส่ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะ ผักสุกแล้วเราก็เอาออกมานะ
อันนี้พี่อาลีเอาหม้อที่ต้มเสร็จแล้ว แล้วก็มาแช่ในกระมังน้ำน้ำเปล่าธรรมดานี้เพื่อให้ เพื่อให้ช่วยลดความร้อนที่แล้วเราจะได้ทำการปั่น เพราะว่าโถเราเป็นพลาสติกนะคะ
แล้วก็ให้มันรู้สึก อืม อุ่นหน่อยๆ แล้วเราก็เอาไปปั่น ตอนช่วงปั่นเราก็จะมี มีงา ที่ใส่ลงไปนะคะ มีงาแล้วก็มีลำอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป บางทีก็ใส่ข้าวโอ๊ตค่ะ ถ้ามีลูกเดือยเราก็จะใส่ลูกเดือย มีถั่วอะไรเงี้ย เราก็ใส่ผสมลงไปนะคะ ค่ะ ก็ปั่น ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นเหมือนเราไม่ต้องเอามากรองอีกแล้ว ปั่นให้ละเอียดยิบเลย ก็วิธีการปั่นเราก็จะนับอะค่ะ ค่ะ พอเรากดชื้อไปเนี้ยเราก็จะนับ อ่า ชื้อไปเงี้ยก็จะนับหนึ่งถึงสิบห้าครั้ง แล้วก็จะกดแล้วก็กดใหม่ แล้วก็สิบห้าครั้งจะหมุนอย่างเงี้ยสี่ครั้ง พอพอหมุนงี้สี่ครั้งแล้วเราก็จะกดอีกทีก็ให้เขาหมุนอยู่ประมาณสามสิบครั้ง มันถึงจะละเอียดค่ะ อย่างนั้นมันก็จะหยาบค่ะ นั่นแหละค่ะ จะจะละเอียดอย่างนั้นนะคะ ทานทุกครั้งมันก็จะละเอียดเลยค่ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับวิธีการใช้เครื่องที่ปั่นค่ะ แล้วก็
รสชาติ
ค่ะ พอปั่นทุกโถถ้าเราเราจะทำเป็นนั่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันสุดท้ายเราปั่นละเอียดหมดแล้วเราก็จะใส่ใส่เกลือ ถ้าถ้าโหลใหญ่ๆหน่อยเราก็จะใส่เกลือประมาณช้อนหนึ่งอะค่ะ ค่ะ ช้อนหนึ่งแต่ไม่ได้ช้อนพูนๆนะคะ ช้อนจะช้อนโต๊ะนี่นะแต่ว่าจะใส่ประมาณแค่ปาดๆค่ะ ช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่พริกไทยสี่ช้อน ช้อนแต่ช้อนเล็กๆนะคะพริกไทยอ่ะค่ะ ช้อนปลายช้อนพลาสติกค่ะค่ะสี่ช้อนจะตัดไปสี่ช้อน มันก็จะทำให้มีกลิ่นหอมค่ะ ตอนช่วงหน้าหนาวใส่ใส่พริกไทยมันไปเพิ่มความร้อนข้างในเหมือนไปปรับสมดุลเราอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาลองชิมดูว่ารสชาติมันก็จะมีหวานที่ผักที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ผักที่เราต้มเนี่ยค่ะ อย่างหอมหัวใหญ่อย่างนี้มันก็หวานใช่ไหมคะ แล้วก็มันเทศก็หวาน ค่ะ แล้วก็เผือกก็หวาน
อืม
ข้าวโพดก็หวานอย่างเงี้ยมันจะรวมกันก็จะมีรสชาติกลมกล่อมหวานกลมกล่อมไม่ต้องใช้น้ำตาล ค่ะ เพราะเราไม่เน้นใส่น้ำตาลอยู่แล้ว
อืม
เพื่อดูแลสุขภาพ เป็นโรคเบาหวานโรคทุกโรค
เพราะว่า อ่าอืม
ค่ะ โรคไตโรคอะไรนี้ก็ทานได้ค่ะ
อืมอืมอืม
เพราะเราก็ผักที่ใส่ไม่ก็ไม่ได้ใส่ผักริดร้อน
อืม
เวลาจะทานข้าวแล้วก็ไม่ต้องไปเอาผักต้มมาทานได้เพราะเราทานตรงน้ำผักนี้แล้วแล้วมันก็แทนกันได้ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกถั่วนี่มันต้องให้ถั่วนี่ต้องต้มแยกให้มันสุกก่อนค่ะถ้าเอามาต้มพร้อมกับไอ้พวกนี้มันก็จะไม่ไม่สุกค่ะเพราะถั่วจะใช้เวลานานหน่อยต้ม ค่ะถ้าบางทีเราอาจจะต้มแล้วทานแล้วเราเหลือเราก็เก็บไว้เอามาปั่นรวมได้อย่างถั่วเขียวอะไรพวกนี้ถั่วเขียวถั่วดำอะไรนี่ได้หมดค่ะ ถ้าท่านไม่ทานข้าวก็ไม่เป็นไรเพราะเพราะในในนั้นก็จะมีทั้งถั่วทั้งมันทั้งทุกอย่างมันก็เป็น โปรตีนอยู่แล้วอะค่ะทานได้เจริญธรรมสำนึกดีค่ะสาธุค่ะ
ทั่วไปสำหรับ สุขภาพ ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ถวายสมณะแล้วก็ชาวชุมชนนะคะ นี่ค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์